นะครับหนุ่มกรรชัยเนี่ยถูก เด็กคนหนึ่งชื่ออะไรน้องอะไรก็ไม่รู้นะ ที่อ้างตัวเป็นคนที่มีความรู้เกี่ยวกับเรื่องศาสนา นะครับมีความรู้เกี่ยวกับเรื่องศาสนานะครับเด็กคนหนึ่งนะ น้องคนหนึ่ง นะครับนะก็ออกมาวิพากษ์วิจารณ์หนุ่มกรรชัยว่าเป็นพิธีกรกระจอกบ้างหิวแสงบ้างอะไรบ้างนะครับ นะที่เป็นข่าว อยู่ในประเทศไทยตอนนี้แล้วก็วิพากษ์วิจารณ์เกี่ยวกับแพรรี่เรื่องเพศสภาพบ้างอะไรบ้าง นะครับนะก็คงจะรู้นะ อาจารย์อาจารย์เด็กใช้คำว่าอาจารย์เด็กแล้วกัน ก็อัดหนุ่มกรรชัยสักหลายเรื่องหลายราวนะนะฮะ โดยกล่าวหาว่าหนุ่มกรรชัยไปว่าเขาก่อน ไปแซะเขาก่อน เออเขาก็เลยกลับมาอัดหนุ่มกรรชัยว่าเจ้าชู้บ้างอะไรบ้าง นะเออพิธีกรสมัครเล่นบ้างอะไรบ้างหลายอย่าง นะครับนะก็คงจะทราบไปแล้วนะเมื่อคืนนี้ นะครับนะอืมอืม นะนะครับ ก็ปรากฏว่าเมื่อคืนนี้พอมันมีข่าวทางโซเชียลผมก็โทรไปคุยกับหนุ่มกรรชัยนะครับเกี่ยวกับเรื่องน้องเชื่อมจิต นะครับเรียกว่าน้องเชื่อมจิตแล้วกันนะ นะครับน้องเชื่อมจิตฟาดหนุ่มกรรชัย เหยียดแรงนะครับเหยียดหนุ่มกรรชัยแค่พิธีกรมือสมัครเล่น เออนะครับเออนะฮะ นะครับนี่แหละครับก็ ใช้คำว่ากระจงกระจอกอะไรต่างๆเยอะแยะมากมายอะไร นะครับเมื่อวานนี้นะครับก็เป็นข่าวอยู่ใน โซเชียลมีเดีย นะฮะ เดี๋ยวสักครู่นะครับ คุณหนุ่มกรรชัยก็เลย ออกมาตอบโต้ นะครับออกมาตอบโต้ว่า ในการสั่งสอนหรือถ่ายทอดธรรมะให้ผู้อื่น ผู้ตั้งตนเป็นครูบาอาจารย์ต้องมีคุณสมบัติที่สำคัญคือเป็นผู้ที่ได้เรียนศึกษาธรรมะ จนเป็นผู้ข้าม ข้ามโคตรจากปุถุชนเป็นอริยะบุคคล นะครับมีคุณธรรมวิเศษในใจมีดวงตาเห็นธรรม แนวทางแห่งนิพพานมีมรรคแปด นะครับอะไรต่ออะไรต่างๆนะครับ มีมรรคแปดเป็นปฏิปทาในตน แล้วจึงค่อยมาอบรมสั่งสอน คนทั่วไปที่มืดบอดแต่มีศรัทธาได้ เพราะคนที่ยังเป็นปุถุชนและยังไม่ได้ยังไม่ได้ปริญญาธรรมหากเที่ยวไปสั่งสอนคนอื่นก็เท่ากับตาบอดคนตาบอดเดินจูงคนตาบอดไป ย่อมไม่สามารถถึงจุดเป้าหมายตามที่ปรารถนาได้แต่กลับต้องประสบกับทุกข์และคลาดเคลื่อนออกนอกทางแห่งพรหมจรรย์ที่ทรงแสดงไว้ให้อย่างแน่แท้ อันนี้ก็ เป็นคำพิพากษาของศาลอาญากรุงเทพใต้ นะหนุ่มกรรชัยเอาข้อความตอนหนึ่งจากคำพิพากษาของศาลอาญากรุงเทพใต้มานะครับเข้ามากดไลค์กดแชร์ให้พี่เดย์ด้วยครับกดไลค์กดแชร์ด้วยครับ นะครับในกครับก็เป็นอ่าตอนหนึ่งของคำพิพากษาของศาลอาญากรุงเทพใต้ นะครับอืมนะที่น่าน่าน่าสนใจนะครับอืมนะฮะ อ่าก็หมายความว่า คำพิพากษาของศาลอาญากรุงเทพใต้กรณีอ่านะครับ นะฮะผู้หญิงคนหนึ่งซึ่งเป็นไลฟ์โค้ชชื่อดัง นะครับก็ไม่อยากเอ่ยชื่อหรอกครูคนหนึ่งครูออ่างซึ่งผมเคยเป็นที่ปรึกษากฎหมายเป็นทนายความ <laughs> ครูคนนี้มาก่อน นะครับสมัยก่อนเนี่ยครูคนนี้ก็เคยจ้างผมเป็นที่ปรึกษากฎหมายเป็นทนายความมาก่อนครูออ่างเนี่ย แกก็ใช้ความรู้ด้านศาสนา มาจัดการฝึกอบรมเกี่ยวกับเรื่องคอร์สการฝึกอบรมให้เป็นคนดีฝึกจิตฝึกอะไรแบบเนี้ย แล้วก็มีการเรียกเงิน นะครับคนละเป็นหลักหมื่นหลักแสนต่างๆเนี่ยนะก็ส่วนใหญ่ก็เป็นเศรษฐีทั้งนั้นนะไปฝึกอบรมกับครูออ่างเนี่ยนะครับอดีตลูกความผมเนี่ยนะครับ นะ แล้วก็ต่อมาก็มีทาง สื่อมวลชนถ้าผมจำไม่ผิดน่าจะเป็นสื่อมวลชนของมาเนเจอร์คุณสนธิไปวิพากษ์วิจารณ์แล้วก็ถูกฟ้องหมิ่นประมาทคุณสนธิก็สู้ว่า พฤติกรรมดังกล่าวเนี่ยของครูออ่างเนี่ยเป็นพฤติกรรมที่ดูแล้วไม่เหมาะสม นะเอาศาสนามาเป็นเครื่องมือในการจัดทำหลักสูตรฝึกอบรมนะครับซึ่งสุดท้ายแล้ว ทางฝ่ายมาเนเจอร์คุณสนธิก็ชนะคดี เพราะว่าเรื่องนี้เป็นประโยชน์กับประชาชนเพราะว่าการที่ครูออ่างเนี่ยนะครับ นะครับมาเอา ศาสนามานำหน้า และเอาศาสนามาสอนคนอื่นแล้วก็มีการเรียกเก็บเงินค่า ฝึกอบรมเนี่ย นะเป็นการกระทำที่แบบเขาเรียกอะไรเอา ศาสนาเนี่ยมันต้องฟรีแต่เอามา ทำมาหากินนะครับนะครับเพราะฉะนั้นการวิพากษ์วิจารณ์จึงเป็นสิทธิ์ทำได้ นะครับมาเนเจอร์นะครับของผู้จัดการก็เลยชนะคดี นะครับนะอันนี้ก็เล่าเล่าให้ฟัง นะครับในคดีนี้ นะนะครับตอนนี้ครูออ่างแกก็เลยไม่ได้ทำคอร์สพวกนี้แล้ว นะครับอันนี้ก็เล่าให้ฟัง คุณหนุ่มกรรชัยก็เลยเอาอันนี้มายกเพื่อเปรียบเทียบกับคดีนะอาจารย์น้องไนท์นะครับที่เป็นข่าวที่อาจารย์น้องไนท์ก็มาวิพากษ์วิจารณ์ นะครับหนุ่มกรรชัย นะฮะนะก็หลายคนก็คงจะเห็นนะครับก็วิจารณ์แรงอ่ะ นะเด็กอายุเท่าไหร่สิบขวบหรือกี่ขวบเนี่ยผมไม่แน่ใจนะวิจารณ์แรงเลยแล้วก็มีพ่อมีแม่นั่งอยู่ด้วย นะครับนะนะ คำถามคือว่า ทำไมน้องไนท์ ถึงไปวิพากษ์วิจารณ์หนุ่มกรรชัยด้วยถ้อยคำยุนรุนแรงเหยียดหยาม ผมไม่ทราบ ไม่ได้ติดตามไม่ได้ติดตามว่าสองคนนี้เขาทะเลาะอะไรกัน นะครับไม่ได้ติดตามนะครับนะครับเข้ามากดไลค์กดแชร์ด้วยครับก็ไม่รู้ว่าเขาทะเลาะอะไรกัน นะ แต่สิ่งหนึ่งนะครับที่ผมอยากจะมาคุยในวันนี้ก็คือเรื่องน้องไนท์เนี่ยอาจารย์น้องไนท์เนี่ยเชื่อมจิตเนี่ย นะ อยากจะฝากไว้นะครับว่า ตามกฎหมายคุ้มครองเด็ก นะพระราชบัญญัติคุ้มครองเด็กเนี่ยหรือเรียกว่ากฎหมายคุ้มครองเด็กเนี่ยมาตรายี่สิบหกวงเล็บสาม มาตรายี่สิบหกวงเล็บสามห้ามผู้ใด นะครับนะผู้ใดเนี่ยก็หมายถึงว่าพ่อแม่ผู้ปกครองหรือใครก็แล้วแต่ ห้ามส่งเสริม ยุยงส่งเสริมหรือยินยอม นะอ่าเนี่ยรู้เห็นเป็นใจให้เด็กประพฤติตนไม่สมควร นะครับ มีบทลงโทษ ตามกฎหมายคุ้มครองเด็กมาตราเจ็ดสิบแปด นะครับต้องระวังโทษจำคุกไม่เกินสามเดือน หรือปรับไม่เกิน สามหมื่น บาทหรือทั้งจำทั้งปรับ นะครับเพราะฉะนั้นก็ฝากผู้ปกครองนะครับดูแลบุตรหลานของท่านด้วย อย่าปล่อยให้เด็ก นะประพฤติตนไม่สมควร นะครับกรณีน้องไนท์มีพฤติกรรมไม่สมควรหรือไม่ในการที่ว่าเป็นเด็ก อายุประมาณสิบขวบหรือไงประมาณนี้นะและวิพากษ์วิจารณ์คนอายุห้าสิบกว่าอย่างหนุ่มกรรชัยเนี่ยเหมาะสมหรือไม่ก็สังคมก็ลองไปพิจารณาดู นะครับการใช้ถ้อยคำรุนแรงมันเหมาะสมหรือไม่อย่างไร มันเกิดจากความคิดเด็กหรือเกิดจากการเสี่ยมสอนของพ่อแม่ นะครับหรือการหรืออะไรยังไงหรือผู้หลักผู้ใหญ่เป็นคนอยู่เบื้องหลังหรือไม่อย่างไรก็ไปตัดสินใจกันเอาเองนะครับแล้วก็มีการพูดถึงเพศสภาพ ของแพรรี่ด้วย นะ นะครับนะเพราะฉะนั้นก็ต้อง ระมัดระวัง นะครับระมัดระวังก็ฝากพ่อแม่ของน้องไนท์ก็ต้องระมัดระวัง ในการอบรมสั่งสอนลูก นะเพราะมันมีกฎหมายคุ้มครองเด็ก ที่ที่ผู้ปกครองก็มีหน้าที่ต้องห้ามปรามอบรมสั่งสอนเด็ก ไม่ยุยงส่งเสริม ไม่ยินยอมให้เด็ก ประพฤติตนไม่สมควรเป็นข้อความที่เขียนไว้ในกฎหมายแบบกว้างๆการที่เราไปนั่งกับเด็กและเด็กอาจจะไลฟ์สด หรือให้สัมภาษณ์สื่อนะครับหรืออัดคลิปเรานั่งอยู่ด้วย นะอย่างน้องไนท์เนี่ยวิพากษ์วิจารณ์หนุ่มกรรชัยอันเนี้ย ใช้ถ้อยคำแบบบางคนเขาบอกว่าชกข้ามรุ่น นะอายุแค่สิบกว่าขวบนะนะครับวิจารณ์คนอายุห้าสิบกว่าหรืออะไรต่างๆเหล่านี้เหมาะสมหรือไม่อันนี้ผมไม่ทราบ นะนะครับ ก็ดูกันต่อไปนะครับว่าสรุปแล้วเรื่องนี้จะเป็นยังไงนะครับนะมันมีกฎหมายคุ้มครองเด็กนะ นะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องที่ สำคัญ นะครับที่พ่อแม่จะต้องดูแลลูก นะครับไม่ใช่ปล่อยให้ลูกไปวิจารณ์คนนั้นคนนี้อะไรต่างๆมันเหมาะสมไหมมันเกินวัยไหมก็ให้สังคมตัดสินเอานะมันมีกฎหมายคุ้มครองเด็ก นะครับนะกฎหมายคุ้มครองเด็กนี่ก็เป็นกฎหมายสำคัญ คือ นะไม่ปล่อยให้เด็ก ไปวิพากษ์วิจารณ์คนนั้นคนนี้อะไรต่างๆอันนี้ก็เป็นเรื่องที่ อยู่ในความสนใจของประชาชน นะ นะครับนะเด็กก้าวร้าวแม่สนับสนุน ทีมพี่หนุ่มแพรรี่นะนะครับก็ว่ากันไป นะครับนะ นะบางคนก็บอกว่าต้องการ หาแสงหรือเปล่ากระแสตกหรือไม่ก็แล้วแต่นะครับ บางคนก็บอกลูกเทพจะทำอะไรก็ได้ นะนะครับ นะทนายคุยเรื่องพระ กับอดีตนักการเมืองหน่อยคุยไปแล้วครับ นะพระกับอดีตนักการเมืองเขากำลังจะมาเปิดตัวมาเปิดใจแล้ว ส่วนจะเปิดตัวเปิดใจเรื่องอะไรนั้นเราไม่ทราบ ก็เป็นสิทธิส่วนบุคคลเขาการนำเสนอข่าวก็ต้องอย่าล้ำเส้นอย่าก้าวล่วงภาษากฎหมายก็เรียกอย่าก้าวล่วง นะ นะนำนำเสนอข่าวพอสมควร นะครับต้องระมัดระวังนะครับ นะครับอาชีพพระตอนนี้ดังครับนะครับอาชีพพระตอนนี้ดังพระที่มีพฤติกรรมแบบนี้ก็เยอะ นะนะครับนี่นะข่าวพระมาก็ข่าวตำรวจไปไงหายไปเลยบิ๊กโจ๊กบิ๊กต่อถูกกล่าวหาเรื่อง นะฟอกเงินบัญชีม้า นะปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบก็เงียบไปเลยครับ จาก ตำรวจมาเป็นพระนะครับเพราะนั้นกลายเป็นพระใครที่แล้วแต่มาบวชมาอะไรแล้วแต่ก็ต้องสำรวม นะพระต้องเท่าไหร่ จะต้องถือศีลสองร้อยยี่สิบเจ็ดข้อนะครับ นะครับ อืม